รางวัลที่หนึ่ง
ยังไม่เอาเลย เฮ้ยเอาได้นี่หว่าใจเดือนหน้านะ83ใช่ป่ะ
ซื้อตัวที่มันมีเนี่ยอะไรเหลาดินสอทำไมจะไปทำแบบนั้น
เขาขายทั้งหมดแล้ว ไอ้มีปัญหา
ยายเพชรงง
ไอ้มีปัญหางานทำมันเนี่ยมันไม่มีอะไรทำอ่ะ
โอ้มีเลย
ยายเพชรงงเหลาดินสอแบบนี้ยายเพชรงง
อืม
เป็นแม่มันงงมากเลย
เอาละสองใบบนแล้วหมดเลย จบ ไม่มีใครเอาใช่ป่ะ
เออ
ใช่
โอเคนั่นแหละจบ200ฉีดไว้
ระวังขาดระวังขาดใจเย็นใจเย็น
ลืมไป ตอนนั้นจ่ายไปแล้ว
ขอให้เป็นเศรษฐีกว่านี้นะ
ครับเอา
ขึ้นเงินได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้เย้ไม่มีใครเอาฉันเอาเอง
ไม่เอาเลขอุ้งอิงเหรอ
อืมอืมอืม เลขมัน42มั้ง
เออ42 นี่ไง
อ้าวก็อยู่นี่ไง
42เลขหญิงอะ
342 นี่ไง
ก็นี่ไง
นี่อ่ะ
เออ
เอาฉันไม่รู้ฉันก็
ละ
เลขใครเหลือฉันก็เอา ไม่มีใครเอาเลย
ก็นี่ไง
เออ
ใช่อะ
42
สามตัวเลย
เห็นไม่มีใครเอา
เหลาดินสอแบบสบายเลยนะใหม่เลย
ยายเพชรงง
ไม่ใช่มันละมันหาเรื่องแล้วในแบตเขาหมดอย่างนั้นแหละ
เอาเอาเอา
เหรอ
ไปเพชร
เอา ก็
เดี๋ยวจะบอกนโมแล้วทางนั้นน่ะ
มาพ่อ
ดีใจใส่โอเดตกน้อยเลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกนโมแล้วลุงมินเหลาดินสอนโม
แบบไฮเทคเลยดูดิ
อืม
มันกลัวแบตเขาไม่หมดไง เราก็มาเล่น
เออ
แป๊บเดียวไม่มี
แหลมเฟี้ยวทุกด้าม
เดี๋ยวเอาของนโมมาให้เหลานะ